ในพื้นที่ของอำเภออมก๋อยค่ะคุณผู้ชม อากาศยาน KA สามสิบสอง ได้ขึ้นบินปฏิบัติการช่วยดับไฟในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อยค่ะ ภายหลังเกิดจุดความร้อนขึ้นเมื่อวานนี้หลายจุดด้วยกันจนเกิดไฟป่าขยายวงกว้าง ที่ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคสามส่วนหน้า ได้รับรายงานจากการประสานของนายครินทร์หิรันไกลลาดหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อย ว่าตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเกิดไฟป่าขยายวงกว้างในพื้นที่ เนื่องจากเกิดจุดความร้อนฮอตสปอต สิบเจ็ด จุด ช่วงเช้าของเมื่อวานนี้คือ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณป่าห้วยคึด ป่าห้วยอุ้มหลวง ป่าดอยกู่ ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อย
ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันประเมินสถานการณ์ไฟป่าและวางแผนการเข้าควบคุมไฟในพื้นที่ค่ะ พร้อมทางได้มอบเสบียงอาหารและน้ำให้แก่เจ้าหน้าที่ชุดสนธิกำลังดับไฟป่า แต่เนื่องจากพื้นที่ที่เข้าไปค่อนข้างที่จะเข้าถึงยาก จึงไม่สามารถดับไฟได้หมด และได้ร้องขออากาศยาน KA สามสิบสอง จากศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคสามส่วนหน้าเข้าดับไฟในครั้งนี้ค่ะ ถือว่าเป็นช่วงที่เกิดจุดฮอตสปอตความร้อนในจุดที่ค่อน